ครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ตรงอำเภอขามทะเลสอนะครับ ข้างหน้าคือผมทำทำหมายเลขหกนะครับ แต่ว่าเราจะจากขามทะเลสอจะขึ้นไปผมจะไปโนนสูงนะ จากขามทะเลสอโนนสูง จะมีเส้นหนึ่งเขาเรียกเนี่ยเส้นเนี่ย ขามทะเลสอโคกสูง ผมจะยังไม่ขึ้น เอ็ม หก ข้างหน้า เอ็ม หก แต่ใกล้ๆกันมันจะเป็นเส้นสองเก้าศูนย์ เส้นสอง เส้นสองนี่จะคู่กันนะครับ งงกับผมไหมครับนะครับ เส้น เอ็ม หก มอเตอร์ เอ็ม หก อยู่ข้างหน้าผม แล้วถัดไปคือเส้นสองเก้าศูนย์ มันจะวิ่งช่วงนี้มันจะวิ่งขนานกันนะครับ มันจะวิ่งขนานกัน แต่ว่าผมจะขึ้นสองเก้าศูนย์ไปอำเภอโนนสูง จะมีเส้น
ขับต่อไปบนถนนโคกสูงขามทะเลสออีก สิบสี่ กิโลเมตร
ครับ จะมีเส้นนี้ลัดมาครับ จากโคกสูง จะลัดมาทางขามทะเลสอ แล้วเส้นนี้ผมจะวิ่งไปโคกสูง แล้วถึงจะขึ้นเส้นสองเก้าศูนย์กับบริเวณทางนู้นนะครับ งงกับผมบอกเลย <laughs> อันนี้วันนี้ตอนนี้เป็นสามทุ่มครึ่ง สามทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้วันที่อะไร วันนี้วันที่คืนนี้ที่วันที่สิบสามกรกฎาคมหกแปดครับ ก็มืดนะครับ ครับ <laughs> หลงมาขามทะเลสอจะวิ่งเข้าไปโคกสูง เพื่อไปขึ้นสองเก้าศูนย์ งงกับผมไหมครับ อ่ามันจะมีทางลัด โอเคก็เล่าประมาณนี้ <laughs> เพราะนั่นจะขึ้นสองเก้าศูนย์เลยได้ไหม มันก็ได้ แต่ว่าเขา เอ็ม หก ก่อนละวิ่งมันไปไกลอีกนิดนึง แต่ผมจะลัดมาทางเส้นโคกสูง แล้วไปขึ้นทางเส้นตรงนนไทยจะง่ายกว่า สู่กันฟังนะครับ เล่าสู่กันฟัง หลงมาในดงมังขวิด <laughs> ครับ สวัสดีครับตรงนี้ไม่ตั้งใจครับ ก็มืดๆประมาณเนี่ยไฟไม่มีครับ เส้นนี้เป็นเส้นไปโคกสูง ไปเส้น โคกสูงไปออกตรงไหนก็ดูนะครับ <laughs> เราสู่กันฟัง ครับ เจอวัดศรีสะช้างครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายลงไป อันนี้ไปโคกสูงครับ แต่ผมจะตัดไปทางนี้ครับ ดูก่อนจะไปทางไหน
เลี้ยวขวา
นี่ครับเส้นสองเก้าศูนย์ครับ ผมจะเลี้ยวขวา นี่ครับ เลี้ยวขวาทางไหน นี่คือสองเก้าศูนย์นะครับ ผมอยู่ใต้ วิ่งตามคันนี้ไป มีภาคกลัวครับมืดตื้อๆแล้วครับ นี่ก็จะไปทางขอนแก่น
อีก ห้าร้อย เมตร ตัดเข้าไปยังถนนหมายเลข สองเก้าศูนย์
สองเก้าศูนย์นี่ครับ นี่ <laughs> ของแท้ครับ มืดตรึดตรึดสามทุ่มแล้วครับ อันนี้คืนวันที่เท่าไหร่ <laughs> วันอาทิตย์ที่สิบสาม มิถุนาไอ้กรกฎาคมหกแปดครับนี่ครับ ดูเวลา แท้ไหม <laughs> แท้ นี่เข้าเส้นสองเก้าศูนย์แล้วครับนี่ บ้านกำปัง กำปังนี่นนไทยเนาะ นี่ ออกมาจากบ้านศรีสะช่างนะครับ ออกมาจากบ้านศรีสะช่าง
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สองเก้าศูนย์ อีก สิบเจ็ด กิโลเมตร
ใช่ แล้วนี่ก็อยู่บนซ้ายมือกำเอ่อน่าจะเป็นนนไทย เป็นนนไทยนะ ข้างในก็เป็นไอ้ เส้น เส้นอะไรนะ เส้นอะไรนะนนไทยเจ้าหอ ไฟ นั่นนะไทยเจ้าหอนี่เออบ้านโคกสูง ข้างหน้าคือโคกสูงนะซ้ายวัดกำปัง อันนี้ผมอ่าศีรษะ ศีรษะช่าง ใช่ไหม ศีรษะช่างศีรษะกระบือหรือศีรษะช่าง <laughs> มั่วใหญ่เลยโอเคครับ ประมาณนี้เป็นสองกระสูแล้วครับจากนั้นก็จะข้ามไปตรงสูงเลยครับ โอเคครับ <laughs> เออ ครั้งแรกนะครับหลงมาไม่ใช่หลงเจตนามาไม่ใช่ผมมาส่งคน <laughs> ขามทะเลสอแล้วก็ตัดมาจาก โรงเรียนเล็กน้อยขามทะเลสอผมก็ตัดมาผมไม่เข้าเส้นนู่นผมก็ตัดมาจาก หมุนนะหมุนหาทางมา <laughs> ใช้ Google ทางเป็นมันสูงมันก็บอกลัดมา ทางคู่ขนานกับ เอ็ม หก กับสองเก้าศูนย์แล้วก็มาขึ้นนี้ตรงนี้ ทางเลี่ยงเมืองตะลุยสังกะสงตรงใต้สะพานลอย นี่วัดคำปังวัดคำปังนนไทย ประมาณนี้ครับ ใช่ไหมคำปังนนไทย เดี๋ยวไปดูเลย <laughs> ครับมาถึงนี่แหละครับ โอ้ไฟ นี่คือ <coughs> ถนนเส้น สองเก้าศูนย์ครับนี่วิ่งข้างหน้าเนี่ย อำเภอสายไปชัยภูมิตรงไปก็ เส้นสอง เส้นสองศูนย์เส้นสองศูนย์ห้านะครับสองศูนย์ห้าขวามือจอหอนะขวามือจอหอซ้ายมือนนไทยนะครับ ก็จะไป ดูแล จัตุรัสนั่นแหละครับ เศรษฐกิจเลยอันนี้คือสองเก้าศูนย์ก็ตรงไปก็จะเป็นเขาอำเภอโนนสูงเราไปออกมิตรภาพออกขอนแก่นซ้ายมือ โอเคนะครับ นี่ นี่ไปเจ้าหอนั่น นี่ไปโนนไทยครับเนี่ย โนนไทย <laughs> โอเคเออได้ประสบการณ์ดี เรียกทางรถโยกกัน นี่ครับอำเภอโนนสูงนะครับ อำเภอโนนสูง นี่ ขอนแก่นปีไม้ไปนี่นี่เสียนมาก ขอนแก่นอุดรครับ อีกหน่อยก็ออกสนวน <laughs> มาก็จะเป็นบ้าน สนวนเนาะ สูงยี่สิบโลครับ อาจจะเป็นสนวนเป็นอะไร ลาดดีนะครับ เพราะว่า ไม่ต้องผ่านอะไรเลย มันก็จะเข้าโนนสูงตรงไอ้ ตรงบ้านบุบ้านไอ้ด่านคบนะครับเขาเลย หรือจะออกมีตรภาพวิ่งกันนะ จากพระคำทะเลสอวิ่ง ไม่ต้องผ่านเขาตรง ต้องรัดที่ผมบอกเนี่ยโอเค แต่หลายคนไม่เคยมาผมว่า <laughs> นี่ครับ คืนค่ำคืนฉันยังเดียวค่ำคืนฉันขับรถเดียวได้ครับ <laughs> วู้ฮู้สวัสดีครับสวัสดีเป็นทางใจเด้อครับ หาประสบการณ์ <laughs> ไม่หลงไม่รู้ <laughs> เปล่าเจตนามาส่งคนละครับในสองแล้วครับบ้าน ต้องหาช่องทาง ใช้ประสบการณ์เดิมก็ลอง อ่าโอเคครับประมาณนี้ครับใช่ครับสวัสดีครับครับวันนี้เด้อครับพอแล้วครับ ข้างหน้าจะเลี้ยวเขานู่นครับ จะเขาโน้นสูงข้างซ้ายมือตรงบ้านด่านข้างคบด่านค่า นี่ครับ ตอนนี้ผมก็นู่นผมลงมาจากสะพานอยู่ข้างหลังนาผมจะเลี้ยวเขานี่ไปด่านไปน้องไข่น้ำนะครับ นี่มี นี่ผมจะเข้าบ้าน เข้าบ้าน บ้านด่านค้นคบนะครับ
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
ก็จะเจอบ้านบุก่อนบ้านบุ บ้านอะไรอีกล่ะด่านค้นคบเนาะบ้านน้องวาอะไรเนี่ยบ้านน้องแง้วเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ ตึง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  ครับโอเคประมาณนี้เขารู้สึกเองแล้วครับ ประมาณนี้แต่ละเจทางก็ประมาณนี้ <laughs> เจ็ดละนาดครับตึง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  <laughs> แต่ยังดีกว่าสมัยแต่ก่อนเนาะ อันนี้ก็โอ้ดีครับ พอแล้วครับ <laughs> มันจะพอไม่พอสักทีเห็นมันแบบ มันต้องต่อเนื่องกันนะส่วนที่ตามดีครับแต่ทาง <laughs> สี่ทุ่มสามทุ่มเท่าไหร่ สามทุ่มสิบห้านาทีครับสวัสดีครับ สิบสามกรกฎาคมครับ ด่านคบตำบลด่านคราพ้นสูงโคราชบ้านเองนี่ก็ทางดูเอาเองครับ